ขอสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมีของใหม่มาเล่นนะครับ ก็คือเขียนแอป Android นะครับ ก็คือไอตัวนี้นะครับ Basic for Android นะครับตัวนี้นะครับ ซื้อมา อย่างแพงนะฮะครั้งแรกในชีวิตที่เคยซื้อโปรแกรมมาใช้นะครับ อ้าวเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่ stop นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ลองเปิดคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษ แบบเหี้ยๆเลยนะครับ ก็แกะมา นานพอสมควรนะครับ ก็ได้หนึ่งโปรแกรมตามเขานะครับ ก็มาประยุกต์เป็นคำไทยซะงั้นนะครับ จะให้ดูตัวที่ทำเสร็จเลยมันก็กระไรอยู่นะครับ ไปดูที่ขั้นตอนการเขียนแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดโปรแกรมมามันจะมีหน้าเปล่าๆอย่างเงี้ยนะครับ แรกนะครับไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ อันนี้มันเซฟไปแล้วนะครับ ก็ก็ก็มันจะขึ้นกัน dialog มาให้เซฟนะครับ ก็เซฟก่อนทำการใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบที่สองนะครับมาก็มาเลือกที่ Package Name นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น Package Name นะครับ คือเท่าที่แปลจากคู่มือนะครับ มันก็จะบอกว่าทุกทุกทุกโปรเจกต์นะครับ ต้องมี Package Name นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนิดนึงเปลี่ยนเป็นชื่อแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็ใส่เวอร์ชันใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมเลือก Basic for Android เนี่ยนะครับ มันจะเขียนคล้ายๆกับภาษา Basic นะครับ สังเกตดูว่าส่วนมากนะครับ จะเป็นคำสั่งที่อยู่ใน Visual Basic หก นะครับ ก็ใครที่เก่ง Basic หก ก็คงน่าจะง่ายนะครับ อันนี้นะครับที่ผมชอบที่สุดเลยคือหน้าดีไซน์นี้นะครับ คลิกเข้ามา โอเค หน้าดีไซน์ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นดีไซน์อ่าตรงนี้ผมทำเอาไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Emulator นะครับ ก็รัน Emulator ขึ้นมา รันตรงนี้นะครับ ผมรันไว้แล้วนะครับ คือ Emulator ตรงนี้ ก็ start ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ Emulator ตัวนี้นะครับ คราวนี้หน้าดีไซน์เมื่อกี้นะครับ อ่าโอเค Emulator ตรงนี้ ตรงหน้าดีไซน์นี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Emulator ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยการกดดับเบิลคลิกอันนี้ Connect แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเปิด emulator ก่อนนะครับ อันนี้นะครับคือ activity นะครับ คือเราย้าย มันก็จะย้ายตามเรานะครับ คือข้อดีของมันก็คืออย่างที่รู้นะครับ ทำอะไรมันก็จะแสดงให้เลยนะครับ คราวนี้ ตรงนี้นะครับ เหมือน Visual Basic เลยนะครับ เพิ่ม button เพิ่ม label เพิ่มอะไรนะครับ แต่จะต่างตรงที่เราต้องมากำหนด property ก็เหมือนกันนะครับ แต่ event ของแต่ละตัวเขาเรียก event หรืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมเรียกอย่างนั้น คือการ generate member นะครับ ก็คือการมากำหนดว่าจะให้มันทำอะไรบ้างในแต่ละ object นะครับ ก็ผมกำหนดเอาไปแล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นพอกำหนดเสร็จนะครับ ก็มา save as ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อ layout ผมใส่ไปแล้วนะครับ คือ main นะครับ คราวนี้หลังจากเสร็จทุกอย่างตรงนี้แล้วนะครับ ไปดูส่วนโค้ดนะครับ เมื่อเรา generate ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะสร้างตัวนี้มาให้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนนี้นะครับ dim btn action อันนี้กำหนดคำพวกนี้นะครับกำหนดได้ใน property เหมือนกับ V B เลยนะครับ ก็กำหนดเป็น label กำหนดเป็น button นะครับ นี่คือตัวแปร คราวนี้สองบรรทัดนี้ผมมาเขียนเองนะครับ ก็คือ dim result เอ้ย อันนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับบรรทัดนี้ก็มาจากการ generate member เหมือนกันนะครับ ส่วน dim number หนึ่ง number สอง นี้เราเขียนขึ้นมาเองนะครับ ใช้เป็น integer นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการประกาศ subclass นะครับ subclass ก็คือเราต้องมาประกาศคลาสเอาไว้ใช้งานนะครับ แต่จะเขียนเลยก็ได้นะครับ เขียนเขียนในส่วนของอันนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนของ button เลยก็ได้นะครับ แต่มันจะเยอะนะครับ subclass ตรงนี้นะครับ ก็โค้ดบรรทัดนี้นะครับ ก็จะให้มัน random เลขหนึ่งถึงสิบนะครับ คือ number หนึ่ง number สอง จากตัวแปรนี้นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ คราวนี้ก็ดูตามโค้ดเลยนะครับ ไม่อธิบายแล้วครับ ขี้เกียจนะครับ คืออธิบายก็พออธิบายได้อยู่นะครับ คราวนี้ส่วนเช็คก็มี if else ก็เราจะประกาศคลาสมาสอง สอง subclass นะครับ คือ subclass new และ subclass check นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เรามาเขียนโค้ดให้กับปุ่มปุ่มคลิกของเรานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นชื่อ btn action click นะครับ ก็อันนี้มันจะมาจากการ generate member นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ ถ้าใครเคยเขียนโปรแกรมก็จะรู้นะครับ ว่ามันความหมายมันคืออะไรนะครับ เราจะมารันดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะรันนะครับ ให้เปิด อ่า emulator เอาไว้นะครับ อย่างนี้ อ่า พอรันเสร็จ อ่ารอสักครู่ compile สักครู่นะครับ compile นานอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค compile เสร็จแล้ว เปิด emulator ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมาอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่ชอบเลย emulator ขึ้นอันนี้มาให้ใส่ ผมก็เข้าไปที่ home ก่อนนะครับ โปรเจกต์ของเราจะอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ เลื่อนขึ้น อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ ชื่อที่เราตั้งไว้ ตอนไหนนะครับ ก็คือชื่อที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ my first program นะครับ เอาโทษทีครับ อ่า อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกปุ่มโอเค มันก็จะบอกว่ากรุณาป้อนคำตอบนะครับ แล้วกดปุ่มปุ่มโอเคเพื่อตอบเจ็ดเฮ้ยมึงจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เอาใหม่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 นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ โอเค เจ็ดบวกสี่สิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ดิวะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด โอเคเพื่อตอบ ถูกต้องครับ เริ่มใหม่ ตอบข้อใหม่ เริ่ม สมมติผมตอบผิดแล้วกัน ผมตอบ สิบเอ็ด ผิดครับ ตอบใหม่อีกครั้งครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอบสิบสอง ถูกต้อง ก็ไปแก้ไข เอาเองนะครับ ถ้าจะทำ ก็ประมาณนี้นะครับ คือ ความเข้าใจผมนะครับ ที่ซื้อโปรแกรมนี้มา คิดว่ามันจะง่ายนะครับ มันก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ เหมือน วี บี นะครับ แต่มันก็ง่ายกว่าเขียน Eclipse เห็นๆนะครับ ก็เสียค่าเงินซื้อไปพันกว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจซื้อนะครับ ผมมีโค้ดลดครึ่งราคาให้นะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ